เปิดเครื่องขึ้นมา เอ้ย อ้าว สิ สนุกสุดๆ iPhone 15 Pro Max สีขาวดีไงไปดู เปิดเครื่องขึ้นมา เอ้ย อ้าว เป็นไงนี่ อุ๊ย อ้าว ดูสิ แม่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ โอ้ สนุกสุดๆ นี่ ว้าว ดู ปังมากค่ะ อย่าลืมไปซื้อกันนะคะ โอ๊ยเพิ่งตื่นนอนนะคะ ก็ เจอคอมเมนต์นี่นะคะ แบบว่า เป็นกำลังใจให้เด้อจาก A23 Ultra ยายข่อยก็ใส่ยายนี่โทรศัพท์กล่องน้อยๆอยู่นี่อ่ะยายจะเอารุ่นหยังอันนี้ A23 Ultra นี่นารุโตะประธานนารุโตะอบุจัมโบอบุจัมบะข่อยเอามาเฮ็ดหยัง ข่อยเอามาถ่ายรูป อย่างเดียวเลย แต่ระบบปฏิบัติการข่อยบ่มัก นี่ข่อยเอามาถ่ายรูปข่อยเอามาถ่ายรูปอย่างเดียวมันถ่ายรูปงาม อย่างเดียวเลยยายข่อยมาถ่ายรูปอย่างเดียว เอามาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พิมพ์ข่อยบ่ถนัดแม่นบ่และอันนี้14 Pro Max เครื่องเก่าก็ยังอยู่ค่ะ15ที่เขาจะซื้อใหม่ที่มีประเด็นยาย แล้วก็อัน14 Pro ข่อยก็มี14 Pro อีกเครื่องหนึ่งเอื้อนยาย นี่14 Pro ข่อยก็ยังมี ข่อยเอามาเฮ็ด งานถ่ายรูปถ่ายคลิปแล้วแต่อันนี้เอามาไว้ถ่ายรูปอย่างเดียวงาม แต่ว่า วิดีโอ ข่อยบ่มักยายเอาง่ายข่อยบ่มัก ขอบคุณหลายๆจ้า บ่ได้อวดเด้อไผมาว่ากูอวดนั่นอวดนี่กูซื้อมาเฮ็ดงาน